ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาพายเรือเก็บดอกบัวกันที่คลองมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเส้นทางสายดอกไม้แห่งนี้จะมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่ ไปคุยกับคุณป้าประภัยกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าประภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากให้คุณป้าเล่าถึงที่มาของนาบัวแห่งนี้นิดนึงค่ะ ว่ามีความพิเศษยังไง
ค่ะ ก็นาบัวเราก็จะปลูกนะมันก็เป็นพื้นนาข้าวเนี่ยค่ะแต่ก่อนเราก็ทำข้าวแต่ทีนี้เราก็เลิกมาปลูกบัวเป็นบัวหลวงก่อนทีนี้บัวหลวงขายไม่ดีเราก็เปลี่ยนบัวมาเป็นสีขาวบัวฉัตรบุตรอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยากทราบว่าพื้นที่ที่เราใช้ปลูกบัวเนี่ยนะคะมีพื้นที่เท่าไหร่คะ
ก็ 15 ไร่ค่ะพื้นนาบัวเนี่ยค่ะ
บัวทั้งหมดนี้เป็นบัวพันธุ์ฉัตรบงกชทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ค่ะทีนี้เราเปลี่ยนเป็นบัวฉัตรบงกชหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็นว่าบัวดอกสีชมพูเนี่ยเรามีการส่งออกต่างประเทศด้วย
ค่ะเราก็จะ แม่ค้าก็จะส่งเขาเองค่ะเราส่งไปให้แม่ค้าอีกทีแม่ค้าเขาก็ไปจำหน่ายส่งเขาอะไรแบบนี้ค่ะที่ปากคลองตลาดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะและอย่างนี้เรามีวิธีการเลือกเด็ดดอกบัวยังไงคะคุณป้าคะ
เราก็ต้องดูไซส์เขาด้วยค่ะถ้าวันโกนวันพระเราก็จะเก็บดอกหน้าๆเราก็จะเก็บไปเลยค่ะ
อืม
อย่างดอกแบบนี้เราก็จะเก็บไปค่ะ
ค่ะ
ถ้าวันธรรมดาเราก็จะไม่เก็บค่ะ
อืม
เพราะเราก็รอให้เขาเป็นบัวใหญ่ไปอีกเวหนึ่งค่ะ
อ๋อเห็นว่านอกจากการเก็บดอกบัวขายแล้วเนี่ยที่นี่ยังเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาร่วมสัมผัสวิถีชีวิตแบบไทยๆแล้วก็เรียนรู้การเก็บบัวด้วย
ค่ะ
อืม
อย่างถ้า เขาจะมาลงเก็บบัวแล้วก็มาลงได้นะคะแต่เวลานั้นเราก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวเขามีทัวร์อะไรแบบนี้เขาก็จะสั่งดอกบัว ไว้50 ดอกอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะให้สอนพับอะไรแบบนี้
อือฮึค่ะ อืม ค่ะคุณผู้ชมคะและนาบัวคลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญค่ะของจังหวัดนครปฐมนะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะมาท่องเที่ยวพายเรือเก็บดอกบัวแบบเกมนะคะหรือว่าเรียนรู้วิธีการพับดอกบัวกับคุณป้าประภัยนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่นาบัวลุงแจ่มค่ะแต่อย่าลืมนะคะติดต่อมาก่อนนะคะและสำหรับในครั้งหน้าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวแบบวิถีไทยๆร่วมสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามที่ไหนนะคะติดตามได้ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเกมต้องขอตัวไปพายเรือเก็บดอกบัวกับคุณป้าประภัยก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ